สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการวันที่ 28 มกราคม รับชำระหนี้ตามกำหนดที่บริษัทไทยเทรดดิ้งจำกัด นัดไว้ตามใบวางบิล บริษัทออกใบเสร็จรับเงินให้ลูกหนี้ รับชำระเป็นเงินสด ไปที่โปรแกรม SmartBiz ค่ะ คลิกเลือกระบบลูกหนี้แล้ววิเคราะห์หนี้ คลิก Workflow จากเคสนี้จะเห็นว่าเป็น Flow แบบที่ 2 เพราะว่าเราได้ทำใบวางบิล จากนั้นคลิกใบเสร็จสินค้า โปรแกรมจะแสดงสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้า กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัติค่ะ วันที่เอกสารใส่วันที่ 28/01/58 รหัสลูกค้าใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ คลิกเลือกบริษัทไทยเทรดดิ้งจำกัด C1 กด Enter เลือกค่ะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยกด Yes ค่ะ ค้นใบวางบิล ให้ใส่ Y เพื่อค้นหาค่ะ จากนั้นที่ประเภทเอกสารใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาประเภทเอกสารค่ะ จะเห็นว่ามีรายชื่อประเภทเอกสารอันเดียว คือใบวางบิล วงเล็บระบบขาย รหัส SL กด Enter เลือกค่ะ เล่มเลขที่คือ 0001 ใบวางบิล ไปที่เลขที่อ้างอิง ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ จะมีรายการใบวางบิลอยู่ 1 รายการ เลขที่อ้างอิง SL 0001 0000 001 คลิกเลือกแล้วกด Enter เลือกค่ะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะทำการดึงรายการมาอัตโนมัติ มียอดสุทธิอยู่ที่ 33,170 บาท จากนั้นกด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะทำการลงบัญชีให้อัตโนมัติโดยเดบิตเงินสด 33,170 บาท เครดิตลูกหนี้การค้า 33,170 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ในกรณีนี้ขออนุญาตไม่พิมพ์ กด No ค่ะ จากนั้นกด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ จะเห็นว่าเราจะได้รายการใบเสร็จรับเงินลูกค้าบริษัทไทยเทรดดิ้งมูลค่า 33,170 บาท จากนั้นกด Escape ออกค่ะ กด Cancel ออกจากหน้าเลือกเล่มเอกสารค่ะ เสร็จสิ้นการบันทึกรายการวันที่ 28 มกราคม ขอบคุณค่ะ